Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run.
กดอัดด้วยว่ะ
เออกดอ่านแล้วเนี่ย สวัสดี สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับออมดีกับโนฮิ โนฮิอยู่ไหนวะ โนฮิ โนฮิแบบโบกมือหน่อยโนฮิกระโดด โนฮิกระโดดโนฮิกระโดดไม่ได้ไม่ใส่กากช่างมัน
กระโดดไม่ได้
วันนี้เรามาดูออมดี solo ด่านนี้กันครับ โดยที่มีเรายืนดูเฉย
solo stealth ครับ
ๆนี่เราจะยืนมองจากตรงนี้
เราเสียใจมากเรา add เฟซคุณซีไปคุณซี
เอ้าไม่ส่งข้อความมาจะรู้ไหมเป็นใคร
เอ้านึกว่าเคยได้กันแล้ว
เออ
เอาขอโทษขอโทษ
บอลเคลียร์ดิบอลผัวหลวงเนี่ยเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
หัวหลวงด้วย
ข้างหน้าข้างหน้าไม่มีต้องไปข้างหลังห้องอยู่ข้างหลัง
เนี่ยเรามาตามติดชีตออมดีครับ
ตามไปตาม
ออมดีเดินผ่านผู้ชายหนึ่งคนครับ โอ้แปลกมากครับวันนี้ไม่เย็ดตูดผู้ชาย
ไอ้เจ๊โค
เราเดินตามไปดูต่อครับ
เอาไม่เปลี่ยนเกาะอะโอ้โห
โอ้ยมีกล้องว่ะไอ้เฮียเอาละ
อ้าวมีกล้องงี้ขอลายเซ็นเลยฮะ คุณเอื้อ
อืม
นี่ดูวิธีการครับ
ดูวิธีการแกะสลักประตูฮะ ต้องเอาริมมาทิมเรื่อยๆฮะ
ทำไมเดินช้าวะ
โอ้
เอ้า
ก็ใส่เกาะ
เปลี่ยนเกาะ
นี่มันแกะประตูหรือมานั่งขี้เนี่ยไอ้ขี้นั่งจ้องประตูแล้วประตูเปิดเอง
ดูว่าเล่นด่านเดิม
ไม่ธรรมดาเราเข้าไปแล้วฮะ เราจะยืนมองอยู่ตรงนี้ เอ๊ะไอ้บอล
มันน่าสงสัยอะ
เราทำอะไรดี
ยืนมองไง
ยืนมองฮะเขาแปะเตรียมแล้วฮะ
เฮ้ยยิงแล้ว
ยิงแล้วฮะ ยิงแล้วฮะ วิ่งตามเขาไปดูฮะ วิ่งตามเขาไปดูฮะ ตามเขาไปดูฮะ โอ้โห
เฮ้ยตำรวจมานะ
โอ้มีบอลเร็วบอลวิ่งเข้ามาดูเร็ว โอ้โห
โอ้
โอ้ศพฮะ มีศพหนึ่งศพตรงนี้ฮะ
กูปวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวจะทำอะไรทำอะไรที่เหลือเสร็จแล้วไป
อ้าวเสร็จแล้วไรยังไม่ไหนอะตัง
ไหนตัง
ไหนตังอะไหนตังไหนบอกจะ solo
ก็นี่ solo ให้แล้วไง
solo อะไรวะ นี่แค่เดินมาเปิดประตูนี้
ไอสัตว์แล้วมึงปาถุงอย่างนี้
ไม่ทันแดกเลยเหี้ย
ไอสัตว์
เออใส่หน้ากากครับ
ไปลี
Okay, let's do this.
ไอ้เอาใครเอาห้องไหน
ใส่ซะเกาะมาซะเต็มยศ
Let's do this.
กล้องเชียร์อะไรนี่หว่าเราเดินเล่นได้แล้ว
ไม่งั้นเออไปเคลียร์ข้างบนก่อนแล้วกัน
ไปดูตรงนู้นดีกว่า ติ๊บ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 
ไปกระทืบคนข้างบน
นี่เราต้องเข้าประตูหลังเลย
ไม่รู้มึงไว้ไหนอะ
ชายชาติทหาร ต้องเข้าประตูหลังปึ๊บชวบ
เฮ้ย
อันนั้นน่ะยามหนึ่งตัว
ยามเออยามข้างบน
ฮัลโหลยาม เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ตามเอง
แป๊บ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 รอดักเย็ดดักเย็ดหัวทิ่มบ่อเลยนะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเห็นมันมีหน้าต่าง
โอ้ไม่ได้ใส่ฮอกฮาร์ดมา
จนหัวทิ่มบ่อ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เปลี่ยนจากบัคเป็นเย็ดได้ไหมครับ
เฮ้ย
ยามไม่เดิน
เฮีย
ยามเดินหน่อยยามยามไม่เดินเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ใจเย็นใจเย็น อ่ะมาเนี่ยรอมันลงบันไดอ่ะกระทืบเลย
แม่งเดินไป ตัวที่สองผ่านไป
คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว ไม่ต้องคุยครับกู
คุยว่าอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
อะไรวะ
เมื่อกี้คุยอะไรกับยามบอล
สบายดี
มึงเป็นสายเหรอ
งงว่าใครพูดกับใคร
ไอ้เหี้ยคนทรยศ
งงว่าใครพูดกับใครคนละห้อง
งง
ลีลี
โอ้
อ้าว
ย้าย
อะไร
นี่เรามาสิงห้อง TS คนอื่นฮะจะมีคนอยู่ในนี้เต็มเลย ขอเสียงทุกคนหน่อยครับขอเสียงทุกคนหน่อยเร็วๆ
ทุกคน
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับทุกคนทุกคนทุกคนเย่ นี่อยู่ TS อะไรวะเนี่ย
งงอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่เอ้ยไอ้นี่กำลัง
เอ้ย
TS แมนไลฟ์
เฮ้ยไอ้นี่กำลังลงมาเฮ้ยเอ้ยระวังนั่นน่ะนั่นน่ะยามเอ้ย
ตกใจนึกว่ายามแมปเรา
คนละด่าน คือคนละด่านไง
ผมนี่ตกใจเลยครับ
ไม่ต้องทำอะไรยืนเฉยๆก็พอ
เหลืออีก2ตัวใช่ปะ
ใช่
2ตัว
งงกันดิ
2ตัวชิว
ๆไม่ที่จริงจะบอกว่าได้เราไปยิงไอคนในเคาน์เตอร์2คนก่อน
ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเราทำให้
ไปดิ ไปดิ
แป๊บโอ้โหแม่งชนกันอะไรไม่ต้องทำอะไรเราทำให้
เจอย้ายห้องเกสหน่อย
ดูปืนเรา
ง้างตูดง้างตูดมาเดี๋ยวทำให้
เพิ่งไปโมปืนมาใหม่อย่างเท่
เฮ้ยหลังมึงอ่ะ
เฮีย
อ้าว
อ้าวชิบหายละ
อะไรเปล่าอะไรเปล่า
ตามมาตามมา
ลุย
ใส่เซมแล้วไปเซมแล้ว
ตามมาห้องล่างนะ
ใส่เซมแล้ว control เลย control
กดเลยกดเลยกดเลยผมยามนี่
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์เคลียร์ตรงนู้นเคลียร์ตรงนู้นยามอยู่ไหนตอบยามตอบยาม
อยู่นี่ยามอยู่นี่กูยิงแล้วไอ้สัตว์
ตอบยามข้างหลังก่อนครบแล้วครบแล้ว
ตอบยามครบ2ตัวยังเหลืออีก2ตัวไม่เหรอ
ยังเนี่ยเดี๋ยวรอ ECM หมด
กูคุยยามอยู่อ่ะมาได้ก็ดี
มัดมืออยู่มัดมืออยู่มีตัวนึงอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไอชิบหายแล้ว นี่ก็คุยอยู่เฮ้ยเฮ้ย
ทัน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 หมอบอีดอกหมอบ เอ้ยไม่ทันไอ้เหี้ย ลาก่อน
เราขอโทษ เราขอโทษเราขอโทษ
ทำไมออมดิขี้โม้ไหนบอกคนเดียวก็ได้
ก็ได้ไง
โอ้ ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Come and get it.